พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพุธที่เก้าสิงหาคมคริสตศักราชสองพันยี่สิบสามคำพยานชีวิตโดยคุณโทลูวาโลกูนิจิโอลาวิโป ควาราไนจีเรีย ในหัวข้อเรื่องท่ามกลางชุมนุมชน อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ปรากฏในพระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงสิบ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่หกสิบแปดข้อหก พระเจ้าทรงให้คนเปลี่ยวเปล่าอาศัยอยู่ตามบ้านเรือน พระองค์ทรงนำเชลยออกมาถึงความรุ่งโรจน์ แต่คนมักกบฏอาศัยในแผ่นดินที่แตกระแหง คุณโทลูวาโลกูนิจิโอลาวิโปเป็นพยานว่า
เมื่อดิฉันยังเด็ก ดิฉันมีความคิดว่าดิฉันต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ดิฉันเชื่อว่าการขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น เป็นการให้เกียรติคนของพระเจ้าเท่านั้น อย่างไรก็ตาม เมื่อดิฉันโตขึ้น ดิฉันตระหนักว่าพระเจ้าทรงสร้างดิฉัน และให้ดิฉันอยู่ท่ามกลางผู้คน ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน และชุมชน เพราะดิฉันต้องการผู้คน ดิฉันได้เรียนรู้ว่าการยอมรับความช่วยเหลือ เท่ากับการยอมรับว่าดิฉันไม่สามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง ดิฉันต้องการพระเจ้าและความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง หลายปีที่ผ่านมา ดิฉันเห็นพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของดิฉัน ในรูปแบบอ้อมกอดอันอบอุ่นของเพื่อน พระเจ้าทรงตอบสนองความต้องการของดิฉัน ผ่านผู้คนที่ดิฉันไม่คาดคิด บางครั้งก็ทรงปลอบโยนดิฉันด้วยความเมตตาจากคนแปลกหน้า พระเจ้าทำพระราชกิจด้วยวิธีที่เกินความเข้าใจของเรา ข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ยูดาห์ขอความช่วยเหลือจากซิเมโอน เผ่าที่มีสถานะเป็นพี่ชายในการต่อสู้กับชาวคานาอัน ขณะที่พวกเขาต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กัน พระเจ้าประทานชัยชนะแก่พวกเขา พระเจ้าเข้ามาหาเราผ่านทางครอบครัวและชุมชน เป็นสิ่งดีที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ดังเช่นที่เราให้ความช่วยเหลือคนรอบข้าง เมื่อเราทำเช่นนั้น เรามีส่วนร่วมในการอัศจรรย์ของพระเจ้า ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าทรงเข้าใกล้ข้าพเจ้าผ่านทางชุมชนของข้าพเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ความกล้าหาญในการขอความช่วยเหลือ ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับครอบครัว และผู้คนมากมายที่พระองค์ได้ทรงใช้ เพื่อทำให้พระประสงค์ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายสำเร็จ โปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายวางใจในพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ